สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หนองณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่องบุคคลแวดล้อมมีผลต่อความสำเร็จของชีวิต ผู้ฟังทุกท่านครับ มีผู้กล่าวไว้ว่า คนที่คบทำให้เราพบกับความสำเร็จ ชื่นชอบถ้อยคำที่ผู้คนนิยมใช้กันนะครับ ย้อนกลับไปเขาบอกว่า เรากินอะไร ร่างกายย่อมเป็นอย่างนั้น เราอ่านอะไร ข้อมูลข่าวสารที่เราได้ก็ทำให้ชีวิตเราได้อย่างนั้น เราเสพ เรามอง เราคลุกคลีกับอะไร ท้ายที่สุดชีวิตย่อมเป็นเช่นนั้น บุคคลที่เราคบก็เช่นเดียวกันครับ บุคคลที่รายล้อมเราอยู่นั้น หากเราคบผู้คนที่นิสัยไม่ดี เก่งมะเลกเกเร ลักเล็กขโมยน้อย เสพยาค้ายา เล่นมีอบายมุขครบหมด ท้ายที่สุดเราก็จะเป็นเฉกเช่นคนนั้นครับ ฉะนั้นความสำเร็จของชีวิตเนี่ย หากเราเลือกได้จริงๆทุกคนเลือกได้อยู่แล้วบนโลกใบนี้ใช่ไหมครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือคนที่เราคบครับ บุคคลแวดล้อมนั้นปัจจุบันเขาจะนิยมคบกับบุคคลที่มีแนวคิดดี มีทัศนคติที่ดีนะครับ เป็นคนมองโลกสวยงาม เป็นคนมองโลกบวก เป็นคนที่ไม่นำเรื่องคนอื่นมานินทา ไม่ดูถูก ไม่เหยียดหยามนะครับ ไม่ผิดศีลธรรม ดังนั้นบุคคลแวดล้อมของเราปัจจุบันสามารถสำรวจได้ แต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยังมีบุคคลไม่พึงประสงค์อยู่เคียงข้าง เราเพียงแค่พบครบแบบผิวเผิน แต่ไม่ลงลึก ในขณะเดียวกันต้องขอบคุณเขาที่เป็นตัวอย่างของบุคคลที่เราไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่างนะฮะ ดังนั้นครับ ปัจจุบันเรามีทางเลือกเยอะมากทีเดียวนะครับ แน่นอนการดำเนินชีวิตยังคงต้องมีต่อไป หากเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เพียงแค่ทำจิตทำใจ อยู่แบบห่างๆแบบห่วงๆนะครับ แต่ไม่คลุกวงในในทุกกรณี แล้วเราก็เลือกบุคคลที่มีคุณภาพดีๆเข้ามาในชีวิต เข้ามาคบหาสมาคม ทำธุรกิจ วางแผนประชุมสัมมนานะครับ สื่อสารให้กำลังใจ ภายใต้กรอบของคำว่า หมั่นแจ้งข้อมูล หมั่นให้แนวทาง หมั่นสร้างแรงบันดาลใจ อยู่ใกล้ใครเขาต้องมีความรู้สึกว่าเขาเหล่านั้นโชคดี จะคิดจะพูดจะทำอะไรก็แล้วแต่ มุ่งเน้นแต่เรื่องราวที่ดีแล้วมีคุณค่า ความสำเร็จของชีวิตก็จะก่อกำเนิดเกิดขึ้นมา สามารถส่งต่อและนำมาใช้กับชีวิตได้ตลอดกาล เห็นไหมครับ ฉะนั้นครับบุคคลของเราปัจจุบันขอทวนว่าใครที่อยู่ใกล้ ใครที่เคียงข้าง ใครที่เราจะเลือกคบ ใครที่เราจะตัดขาดอยู่ที่ตัวเราครับ วันนี้ขอผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอให้มีบุคคลคุณภาพเคียงข้างสวัสดีครับ